สวัสดีค่ะ สวัสดี แม่แฟนคลับ FC ทุกทุกท่านนะคะ
ก่อนพี่ก่อน
ไปส่งน้องนะโมนะคะนี่ น้องนะโมจะมีของขวัญให้
พอจะถึงบ้านนะโมทำไปวิ่งเร็วที่สิไปดิ เอาแล้วด้วยมาดิโอ้ยบ้านเลยไปจะสั่น
ไปส่งน้อง น้องนะโมบอกว่าถ้าไม่ไปส่งนี่บ่ให้ของขวัญเด้ว่าสัน เอาพี่เพิ่มบ่เห็นน้องเลยเด้อนะคะ นี่ เตะเบิ้งขนาดน้องนะโมเตะ
ถึงบ้านเลยจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
มาส่งน้องนะคะ
เลยค่ะ
ย่างน้ำกัน
น้องเพิ่มเขาบอกว่าสิปั่นไม่น้ำค่ะนี่ จ้าคุณดู ทั้งวันเลย
เออแม่ทองคูณ เอ้ยเอ้ยดีใจดีใจถึงน้องน้องหมู่บัดนี้ ดีใจขนาด
วันนี้พี่เพิ่มมาส่งน้องน้ำมนต์
แม่พี่เพิ่มพี่เพิ่มมาเล่นรุดบอลน้องแล้ว
เจ้ามีหมอกลงรถ
มีผมรถบอ มีผมรถบอแล้วมา บ่มีเหรอ
มีอยู่
มีมันก็สิบล้อเขาได้บ่
แต่ว่าโอ้ยเขาได้
มันจะจม
มีอยู่ค่ะแม่เขียวมีอยู่
มีบ่
ต้องมีกองบินแล้วเราบ่ทางวัดก็ได้ทางสาน้ำ
มีอยู่ถอยได้บ่
จากแล้วอย่ามันจม ตากคนมัน
บ่คันว่าฝนนี่คือสิอันนี้อยู่
อ๋อต้องเขาย่างเข้าไปก็ได้นี่เด้เขาจอดไปนอกเห็นบ่ แม่เจ้าอยู่ทางไหนวัด ก็ต้องมุ่ง เพราะต้องไปเบิ่งเหตุการณ์ไป ต้องไปเช็คเบิ่งแท้ถึงบ้าน
ต้องไปเช็คมือก่อนครับผม
ไปแต่พอควานก็ได้ค่ะบ่เป็นหยังคันแม่นว่าไปได้ไปบ่ได้เนาะค่ะ
เจ้าคือว่าเด้อ
จ้า นี่เพิ่นจะให้ของขวัญ
ของขวัญพี่เพิ่มนะคะมีกล้วยไหม มีแต่ผลไม้ค่ะแม่เบน มีแต่มันแก้วจัน
นี่นะคะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะนี่ แบ่งให้พี่เพิ่มได้เล่นด้วยนะครับนี่เด้อลูกศรเพื่อนนี่ลูกศรเพื่อนอยู่น้ำหนึ่ง
ขอบคุณนะคะ จ้าจ้าจ้า
ให้พี่เพิ่มได้เล่นด้วยกันนะครับเพื่อที่จะไม่เครียดนะคะนี่
จะเอาไปเล่นอยู่บ้านใหม่เนาะค่ะเนาะไปเล่นอยู่บ้านใหม่
มีแต่มันแก้วจ้ะแม่เบน
โอ้จ้าไปไหน
โอ้กินนมแล้วทางพี่ย่างเมื่อย ย่างเมื่อยกินนมแล้ว โอ้ได้ยินเสียงรถโอ้ โอ้ เอาแล้วบัดนี้เอาแล้วได้ยินเสียงรถ หาวแล้วฮะนี่ เปรี้ยวเปล่าเปรี้ยวเปล่าแล้ว เอากินน้ำกันกินน้ำกันก่อน โมแม่โม <laughs>
โอ้ตัวจะเท่ากันแล้วตัวเท่ากันแล้ว
พอเที่ยวให้มานี่มานี่
เสือกพอแล้ว พอจะถอดเองแล้ว
เอ้ยใช่เพิ่มบอกว่า เออเออเอ้ย ดมแน่ดมแน่ ใช่เพิ่มว่าดมแน่จักหน่อย
พวกแม่โม่กัน ยิงรถ ยังไง
พอมาหอดบานเพิ่นแล้วนิ่งเลยบาดนี่ เมื่อย ย่างมาเมื่อยติล่ะ นุ่นเล่นฟุตบอลน้องน้ำมูไป
แต่ก่อนกระดาษก็มีแห้งจบดากันนะ
นะโมพี่จะไปอยู่บ้านหลังใหม่แล้วเด้อ เฮ็ดหยังนั่น ฮะ เฮ็ดหยังอะไรเฮ็ดหยัง เออ
กินยาไปแล้วนะ ฮะกินยาไปแล้วนะโม ใกล้จะได้แยก ใกล้จะได้แยกกัน
อ้อยอ้อยก็กินเก่งคุณนะ พี่เพิ่มอ้าวของแม่บุญนะคะ
นี่ขอบคุณครับ โอ้โหแม่เขียวดู โอ๊ยโอ๊ย เพิ่มลูก ดูนะคะแม่แม่ดู ใช่เพิ่ม กินดีๆ ลูกกินดีๆ ดูนะคะ กินดีๆกับบ่ได้บ่เป็นได้เบิ้งโอ๊ยโอ๊ย บัดนี้อ่ะ พี่เพิ่มอย่าเฮ็ดจังสั้นอยากอายน้องได้ไหมมาบ้านน้องได้นี่
มากูคุณกัน
ให้แม่ได้กินแซ่บๆแน่ล่ะ หรือโตนแม่ในเบิ้งแม่ก็เซยอยู่
เดี๋ยวนะโมก็กินเป็นเรียบร้อยมีระเบียบ
น้องนโมบอกว่าโอ้ยชาย พี่เพิ่มมาย่ำใดมุ่นอุ้ยปุ๋ยย่ำนั้น <laughs> ได้กินอยู่ก็กินจังสั่นแหล้วเนาะค่ะเบิ่ง
น้ำมูกกินมีระเบียบ
อะไรอย่าเฮ็ดจังซั่นเด้
ขาหน้าขาหลังอีก
ออย่าเฮ็ดจังซั่นเด้อลูก มีตะปูบ่คะนี่
บ่มีครับบ่มี
ติ เอ้ย เจ้าลงมา เพิ่มลูก ลงมาเร็วๆ เอาออกตะ ยานตะปูนั่นมีตะปูอยู่
เนี่ยก่อน อ่า
เพิ่มเอ้ยหนูอย่าดื้อหลายลูกเอ้ย
แค่นั้นเนี่ย
เอาเลยเจ้าตะปู
เดี๋ยว
แน่
พูดอันนี้อยู่
ยังมีอยู่อีก
เดี๋ยวมันแตกดอก
ตะปู ย่ามีตะปูอยู่2-3 อันเอ้ยพอควัน
เอาออกเนี่ยค่ะเยอะๆ
ตะปูอยู่ข้างนอกข้างนอกมันเกี่ยว
จะได้มวนบ่มื้อนี้หยอกกันบ่
ขึ้นบ้านใหม่เราดีใจด้วยนะคะแม่ถึงมา
ขอบคุณค่ะ ดูน้องนะโมเขากินแบบเรียบร้อย
ทำไมอยากจะป้อนเพิ่มคืน
ดูชายเพิ่มนะคะดูชายเพิ่มของเฮา เอ้ย
แม่เบนหนูจัดให้แล้วนะคะ
เล่นจน แม่กินบ่เสพเลยเพิ่นนี่
เนาะมีอ่านเพิ่นอยากอยู่ดิแต่ว่า
เอาแบบไม่ไปเดี๋ยว
อุ้ยบัดนี้
แบบนี้เอา
เอาเปรียบนี่ค่ะพี่เพิ่ม
แบบใดเอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้
แบบใด
จ้าตะปูเอา
กินดีๆกินดี
นะคะคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณน้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณทางโครงการ นะคะขอบคุณแม่เขียวเด้อนะคะสำหรับ
แบบนี้ดีว่าลุงนิ่งๆวะ
ของฝากนะคะลูกบอลนะคะขอบคุณน้องนโม นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องเพิ่มพูนด้วยค่ะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ